สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวนะคะ iPhone 12 Pro Max ในปี 2022 แล้ว ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็ถือโอกาสในขณะที่ ติดโควิดรีวิวเลยแล้วกันนะคะ ถือว่าได้มีเวลายาวๆอยู่ห้องนะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ คนตามหากันเยอะมากนะคะ เครื่องที่อยู่ในมือของเราก็คือ iPhone 12 Pro Max นะคะ สีโกล 128 กิกนะคะ หลายๆคนที่ซื้อ iPhone 13 รุ่นธรรมดาเนี่ย ยอมที่จะขายเครื่องเดิมไปแล้วก็มาเทิร์น เครื่องนี้ในราคาที่แพงมากๆนะคะ แล้วราคามือสองในตลาดตอนนี้ก็คือ ราคายังแข็งอยู่เลยนะคะ ราคาสูงกว่า iPhone 13 ตัวธรรมดาเยอะมากนะคะ แล้วก็แบบ ราคามือสองโหดมาก เดี๋ยวเราเอา accessory ประดับของเราออกก่อนนะคะ แน่นอนว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นแรกเลยที่ แถมมาแค่อยู่สายชาร์จนะคะ Type C to Lightning นะคะ แล้วเราก็ต้องไปซื้อหัวแบบนี้ 20 วัตต์มาเพิ่มนะคะ สำหรับใครที่เริ่มใช้ iPhone 12 ก็คือ ก็ต้องซื้อเจ้านี้มานะคะ ภายในกล่องก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นสีทอง แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเอามาวางให้ดูแอบๆเฉยๆ จริงๆ คือมันถูก แกะและเปิดใช้งานไปนานแล้วนะคะ เป็นไงสวยมากเลยใช่ไหมล่ะ นี่นะคะ คือรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย คล้ายกับ 13 Pro Max เลย แล้ววัสดุแบบ วัสดุคือแบบดีมาก ข้างหลังนี่เป็นกระจกแบบด้านนะคะ อันนี้จะเป็นหนืดๆหน่อย สีจะไม่ค่อยสะท้อนแสงเหมือนไอตัว 13 Pro Max เท่าไหร่ แต่ก็คือ ก็จะมีเหลือบๆบ้างนะคะ นวลๆก็สวยดีค่ะ เลนส์กล้องก็ ให้มา 3 ตัวนะคะ 12 ล้านทุกเลนนะคะ แล้วก็มี LiDAR เซนเซอร์ ไฟแฟลชนะคะ แล้วก็มีไมค์นะคะ ข้างๆก็จะเป็นแบบสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะบางกว่า 13 Pro Max นิดนึงเนาะ แล้วมันจับแบบ มันใหญ่มากอะ่ะ มันดูดีนะคะ หลายๆคนคือแบบ ยอมซื้อเครื่องนี้ในราคา 27,500 เลยนะ ตอนนี้คือแบบ ราคามือสองแข็งมากๆนะคะ วางขายได้แบบ สบายๆนะคะ รุ่นโปรยังไงก็คือรุ่นโปร แล้วคือแบบ ถึงตัวเลนส์กล้องเนี่ยจะเล็กกว่า 13 Pro Max แต่ส่วนตัวมองแล้วคือ มันคล้ายคลึงกันนะคะ ถ้าใครที่ชอบโทรศัพท์จอใหญ่ แล้วอยากได้ความโปร อยากใช้งาน กล้องที่แบบ ครอบคลุมนะคะ แบบ มีให้ใช้ทุกเลนก็ต้องรุ่นนี้เลยนะคะ เห็นไหมข้างในก็ไม่มีอะไรจริงๆนะ มีเข็มจิ้มซิมสติกเกอร์ Apple นะคะ แล้วก็ มีสายนั่นแหละค่ะ ซึ่งเราแกะไปใช้แล้วเนาะ จะบอกว่ารู้สึกนะคะ ความรู้สึกหลังที่ใช้ตัวนี้ก็คือ สแกนหน้าเหมือนเร็วกว่าตัว 13 ธรรมดาที่เราเคยรีวิวไปอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืน ตอนมืดๆหรือว่ายังไง ก็คือดูเร็วอะ แล้วก็ สามารถที่จะ ใช้ Face ID แบบว่า โดยที่ใส่แมสได้นะคะ คือมันดีมากๆนะคะ นี่นะคะ ใช้ Face ID ขณะที่เราสวมหน้ากากอนามัยได้แล้วนะคะ เพราะว่า มันสามารถใช้ได้ใน iPhone 12 ขึ้นไป สำหรับใครที่หาซื้อรุ่นนี้ก็จะบอกว่าคุ้มค่ามากนะคะ อยู่ในเจเนอเรชันที่ ถือว่าใหม่มากๆ แล้วก็จอใหญ่สะใจเรื่องของกล้องนี่คือแบบ คือดีมากเลยอะ มี 3 เลนเวลาอัดวิดีโอ ดีมาก มี 3 ระยะนะคะ แล้วตัวนี้สามารถถ่ายภาพบุคคลในโหมด กลางคืนได้ด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ่ายโหมดกลางคืนได้ทุกเลนเลยไหม แต่ คือมันดีมากๆอ่ะ ถ้าใครเคยซื้อ 13 ธรรมดาแล้วแบบ จะรู้สึกไม่จบอ่ะ ใครเคยเป็นบ้างคะ สวยจริงๆนะคะ ในปี 2022 แล้วจะบอกว่ามันยังใช้งานดี มันยังหรูหราหมาเห่า มันรองรับ 5G มันสามารถ ใส่แมสในขณะที่สแกนใบหน้าได้ด้วยนะคะ ใน iOS 15.4 เนี่ยยิ่งทำให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นเนาะ ในปี 2022 แล้วจะบอกว่าความคุ้มค่านี่คือ สุดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา แสดงตัวอย่างรูปถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่า กล้องของเขาเนี่ยดีแค่ไหนนะคะ จะบอกว่าสีทองก็สวยมากๆ แล้วสี Pacific Blue ก็สวยนะคะ ส่วนตัวเคยใช้มาทั้งสองสีแล้วนะคะ และคาดว่าเราจะใช้อีก ยาวๆไปเลยนะจ๊ะ ใครที่กำลังสนใจนะคะ ในปี 2022 ก็ดูคลิปนี้ ในการตัดสินใจนะคะว่า มันมีความคุ้มค่ามากนะคะ แล้วมันราคามันสูงมากนะ ใครที่ชอบความ luxury อยู่ก็ จัดเลยค่ะรุ่นนี้ ถ้ายังไม่อยากแบบที่จะซื้อแพงไปจนถึงขั้น 13 Pro Max ก็ลองหา 12 Pro Max มาจับดูก่อนนะคะ ถ้าอยากได้สีที่เหมือน 13 Pro Max ก็แนะนำเป็นสี ทองโกลนะคะ สี silver สีกราไฟต์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอาดีๆเลนส์กล้องมันใหญ่นะ แล้วมันก็ดูเหมือน 13 Pro Max มาก มันสวยมากอะทุกคน Accessory คือมีขายแบบ เยอะมากอะค่ะ เยอะจริงๆนะ ใส่เคสแล้วแบบ คือสวย แต่จะยังไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปถ่ายให้ดูนะคะ จาก 12 Pro Max นะคะ ในปี 2022 ว่า มันใช้งานได้ เป็นยังไงบ้าง ภาพถ่ายยังสวยอยู่ไหม ไปดูกันเลยค่ะ
iPhone 12 นะคะยังคงถ่ายภาพได้สวยงามมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ ultra wide เลนส์ซูมหรือว่าเลนส์ปกตินะคะ แถมยังเป็น iPhone 12 รุ่นเดียวนะคะ ที่มีเซ็นเซอร์ชิปนะคะ เป็นระบบกันสั่นนะคะ ในชิ้นเลนส์แบบดีมากๆเลยนะคะ ทำให้เราสามารถถ่ายภาพและวิดีโอเนี่ย ได้นิ่งและสวยงามมากๆค่ะ หากเราซื้อรุ่นที่ ไม่ใช่ 12 Pro Max นะคะ เราก็จะไม่มี เซ็นเซอร์ชิปและเลนส์กล้องที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ถือว่าเป็น iPhone 12 Pro Max ที่แบบ คุ้มที่สุดนะคะในบรรดาซีรีส์ iPhone 12 นั่นเองค่ะ มาดูภาพถ่ายกันนะคะ จะบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ขนาดเราเป็นคนที่ถ่ายแบบ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ คือแบบกดกดกดเพื่อที่จะมาทำเป็นคลิปตัวอย่างนะคะ ในเวลาที่เจอแสงดีๆแบบ วิดีโอคือสวยมากนะคะ ใครที่เป็นสายคอนเทนต์สายวิดีโอคือแบบ เลือกรุ่นนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเคยใช้ iPhone 13 มา ถึงแม้ว่าจะมีแบบว่าวิดีโอแบบบุคคลนะ วิดีโอแบบโหมดภาพยนตร์คือแบบ มันใช้จริงๆแล้วมันโฟกัสมั่วมากนะคะ คือถ้าเราจะถ่ายให้มันโฟกัสเราด้วย แล้วก็โฟกัสอาหารที่เรากินด้วยเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทำไม่ค่อยได้นะคะ มันอาจจะเห็นแค่เราและอาจจะไม่เห็นถาดอาหารที่เรากินนะคะ เราก็เลยชอบความเป็นแบบ iPhone 12 Pro Max มากกว่านะคะ เก็บภาพออกมาได้แบบ สีสันอาหาร สีสันอะไรก็คือเป็นแบบว่า สีคือมันสวยแล้วอะ แทบจะไม่ต้องปรับแต่งอะไรเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายบุคคลนะคะ อันนี้เป็นแบบซูมแล้วก็ย้อนแสงด้วยนะคะ ก็ยังชัดอยู่นะ เห็นไหม การเก็บขอบเก็บอะไร ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ สมกับที่เขาเป็นรุ่น โปรจริงๆ นางแบบอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ ถ่ายออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ถ่ายแบบไม่ได้ตั้งใจเลย แชะแชะแชะ แล้วก็แบบ เอามาตัดคลิปเลยนะคะ ส่วนภาพเซลฟี่จะบอกว่า สว่างชัดและสวยมากๆเลยอะ ทำออกมาได้สวยจริงๆนะ แทบจะไม่มีความแตกต่าง กับรุ่นใหม่ๆเลยทีเดียวนะคะ เพียงแค่ว่าเราต้องหาแสงหาอะไรดีๆนะคะ เราก็จะได้ skin tone ที่แบบว่า ฟุ้งๆเหมือน Android แล้วค่ะ สวยมากๆเลย ส่วนภาพถ่ายอาหารจะบอกว่าสีมันตรงกับอาหารที่เราถ่ายจริงมากๆ แล้วทำให้อาหารเนี่ยดูน่ากินไม่ใช่ว่าสีจะ ซีดเหมือน iPhone รุ่นก่อนหน้านี้นะ สีก็ยังมีความสด แล้วก็ยังมีความเหมือนจริงอยู่นะคะ ถ่ายอาหารแล้วแบบว่าไม่ดูแบบว่าเป็นอาหารปลอมอะแล้วก็ ไม่ดูซีดจนเกินไปเห็นไหมว่ามันยังน่ากินแล้วมันแบบ เก็บรายละเอียดได้ดีเนี่ย รอยไหม้รอยอะไรคือสมจริงมากๆนะ แล้วสามารถ ถ่ายแบบว่าภาพบุคคลเอามาถ่ายอาหารนี่ก็ ใช้ได้นะคะ สวยการตัดขอบอะไรก็แบบ ฟุ้งๆหน่อยเนาะก็โอเคนะคะ แต่คือสิ่งที่ออกมา อาหารน่ากินแล้วก็สมจริงมากๆเลยค่ะทุกคน
อิ่มมากๆเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ลาไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปจ้า ใครสนใจก็มากินได้นะ หัวละ299 บาท ซอยลาดพร้าว101นะจ๊ะ มาแล้วนะคะ
มีซูม อันนี้เป็นวิดีโอระยะปกตินะคะ อันนี้มุมกว้าง แล้วก็เลนส์ซูม เนี่ยมันครบครันมากเลยอะ วิดีโอ 4K 60 frame rate กล้องหลังนะคะ
ซูม
รถหรือยัง ยังไม่มีแล้วก็ยังไม่มีภาพอีกมุมด้วยว่ารถยนต์ที่จอดอยู่ตรงเนี้ยเสียหายตรงไหนยังไงหรือเปล่า
น่าจะนี้หรือเปล่าไม่รู้ แล้ววิดีโอคือแบบว่าชัดมากแล้วก็ลื่น smooth มากเลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องมีโหมดภาพยนตร์นะคะ iPhone 12 Pro Max ก็เหลือเฟือค่ะ smooth มากนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากได้ดูภาพถ่ายไปแล้ว เห็นหรือยังว่าภาพและวิดีโอนะคะจาก iPhone 12 Pro Max คือแบบ มันยังดีมากๆค่ะ แล้วแบบ รุ่น Pro ก็คือรุ่น Pro นะคะสำหรับใครที่ลังเลที่จะเลือกว่า จะเอา 12 Pro Max หรือจะเลือกเป็น iPhone 13 รุ่นธรรมดาดีในขณะที่ราคาก็คือ รุ่นนี้แพงกว่าด้วยนะ แต่ก็จะเอามาเปรียบเทียบกัน ในความไล่เลี่ยของมันนะคะ จะบอกว่า ตัวนี้นะคะ ราคาจะดีกว่า ถ้าขายมือสองก็จะดีกว่านะคะ แต่ก็จะแลกมากับการที่เราซื้อในราคาที่ สูงกว่านั่นเองนะคะ เห็นไหมมันสวยมากอะ มีความโปรปะ เอาดีๆเวลาคุยแบบ รุ่นโปรก็คือรุ่นโปรนะคะ ถ้าเราเลือกรุ่นโปรเนี่ยเราจะได้การใช้งานที่ครอบคลุมมากกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ มีเลนส์กล้องทั้งหมดถึง 3 เลนนะคะ มีเลนส์ Wide ก็คือเลนส์ปกติ เลนส์ Ultra Wide นะคะ ถ่ายมุมกว้าง แล้วก็ เลนส์ Telephoto นะคะสำหรับใช้ซูมนะคะ เวลาเรา อัดวิดีโอต่างๆ จะบอกว่าฟังก์ชันนี้คือครบครันมาก แล้วเราก็จะ สามารถถ่ายรูปและวิดีโอแบบ ไฟล์ RAW ได้ด้วยนะคะ รูปถ่ายอะไรก็คือดีมากในปี 2022 แล้วแบบชีเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่ตกรุ่นนะคะ ใช้งาน 5G ได้แล้วก็สแกนใบหน้าในขณะที่เราสวมแมสได้นะคะ ในช่วงของโควิดแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทยอยตอบนะคะ วันนี้เราก็จะมาพรีวิวให้คร่าวๆนะคะว่าในปี 2022 แล้วอ่ะ iPhone 12 Pro Max เครื่องเนี้ยมันยังน่าใช้นะคะ อันนี้สีทองนะ เหมือนสีเงินมากเลยอ่ะ มันน่าใช้จริงๆนะ ไม่เชื่อก็ลองซื้อมาใช้ดูนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ความโปรแต่งบอาจจะไม่มากมายจนถึงขั้น 13 Pro Max ซึ่งรู้สึกว่าราคาสูงมากอะเราคงไม่ไหวนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะอดใจได้หรือเปล่าคะ เราอาจจะไปซื้อสีเขียวมาลองใช้ดูนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเราหายจากโควิดแล้วเราจะพาไปกินอาหารอร่อยๆเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวยปะ เอาดีๆสวยอะ